ศรีนะคะก็สำหรับเพชรบุรีอะค่ะเพชรบุรีเรามีของดีมากมายนะคะเรามีของดีเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลดี คือจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะที่ทางฝั่งตะวันตกเราติดภูเขานะคะเราเป็นแหล่งประมงน้ำจืดตอนกลางของจังหวัดค่ะเป็นที่ราบลุ่มเป็นแหล่งเกษตรประมงนะคะเราเป็นนักอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะของเพชรบุรีนะคะทำให้ยูเนสโกเห็นความสำคัญของเพชรบุรีแล้วให้
กัน ต่อและก็ส่งบอกพี่ๆน้องๆให้เห็นความสำคัญเวลา คนที่ไปเดินในเขตลงไปในพื้นที่จะได้รู้จักต้อนรับกันอย่างไร
ในการนำเสนองาน PATA Destination Marketing Forum ในปีนี้ครับ ที่เเรา มีพันธกิจที่จะใช้อุตสาหกรรมไมซ์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดของประเทศ สิ่งหนึ่งที่เรา ทำเสมอนะครับก็เป็นหน้าที่ที่เราจะดึงงานจากจังหวัด โดยเฉพาะงานนี้เป็นงานที่สำคัญครับเป็นงานต้นน้ำที่จะนำผู้ที่ mover and shaker ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้ามารวมตัวกันที่นี่ โดยเฉพาะที่ เพชรบุรี โดยเฉพาะที่ชะอำแห่งนี้
ที่จังหวัดเพชรบุรีได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพนะคะก็ถือเป็นโอกาสอันดีในการที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ถึงความพร้อมถึงศักยภาพความพร้อมของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ทีนี้ในบทบาทของอปทในพื้นที่เพชรบุรีนะคะเราได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะคะให้มาขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะโดยมาพัฒนาให้เป็นชุมชนต้นแบบนะคะที่ให้คนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในพื้นที่ของเขานะคะในการอนุรักษ์รักษาอัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมแล้วใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือนะคะในการที่จะ นำผู้คนนะคะมาเรียนรู้กับชุมชนท่องเที่ยวนะคะ
ให้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในส่วนของผู้